ได้ยินไหม เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วก็ไม่รู้ เข้าเกียร์ อุ้ย เหมือนมันคลัตช์มันไม่จับอีกแล้ว คือตอนเนี้ยมันเปลี่ยนเกียร์มันวิ่งได้ แต่พอเหมือนกับว่าเราจอดรถใช่ไหม แล้วเข้าเกียร์ว่างแล้วจะเข้าเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้เว้ยมันมีเสียงแกะแกะแกะ คลัตช์ตอนนี้ที่รู้สึกก็คือว่า เหยียบแล้วก็ ปกตินะไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดมันไม่ปกติมันจะรู้สึกเลยว่าเหยียบแล้วมันจะมีเสียงเหมือนแบบคือ เสียงเหมือนคลัตช์มันจับไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะ ค่อยๆขับไปที่อู่ Nono Eco Shop นะก็ ไปให้เขาดูสักหน่อยว่ามันเกิดจากอะไร วิ่งอีกตั้ง เกือบ50 กิโลไปถึงโอ้ย จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ก็ต่อเกียร์ได้ตามปกติ แปลกดี ก็ วิ่งเข้าเกียร์5ได้นะแต่ความรู้สึกก็จะเหมือนกับว่า เข้าแล้วไม่ค่อยมั่นใจยังไงไม่รู้เพราะมีความรู้สึกมันเหมือนแบบมัน แปลกๆบอกไม่ถูกเหมือนกัน ก็เลยอ่ะค่อยๆวิ่งไปแล้วกันด้วยความเร็วประมาณเนี่ย 70-80 นี่แหละค่อยๆคลานไปไม่อยากเร่งมากเพราะว่า ไม่รู้ว่าคลัตช์มันมีปัญหาอะไรมันเหมือนจับได้บ้างไม่ได้บ้างอะนะ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆขับไปแล้วก็สังเกตอาการถ้ามีอะไรผิดปกติไปจากนี้ก็เดี๋ยวจะคอยบอกอยู่เรื่อยๆนะ วิ่งอยู่บนทางด่วนนะครับก็ใช้ความเร็วเกิน80มาหน่อยๆละรอบเครื่องที่ 2,500 ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ยังรู้สึกปกติดีอยู่ ก็แปลกนะว่าทำไมแบบพอเมื่อวานอ่ะหรือเมื่อกี้เองอ่ะตอนสตาร์ทรถใหม่ๆอ่ะ เกียร์ เหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์หนึ่งอ่ะไม่ได้เลยต้องเหมือนกับว่าดับเครื่องก่อนแล้วก็เข้าเกียร์หนึ่งรอแล้วค่อยสตาร์ทรถใหม่ถึงจะเดินหน้าถึงจะ เข้าเกียร์อะไรได้ตามปกติอ่ะนะ อันนี้คืออาการที่มันแตกต่างจาก เมื่อตอนทีแรกนะทีแรกนี่คือแบบเหยียบแล้วมันจะแบบคลืดคลืดมีเสียงงั้นตลอดเวลาเลย อ่ะเดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปว่ายังไง รู้สึกว่ามันก็แปลกๆดีไม่รู้เกิดอะไร ตอนนี้ก็ถึงที่อู่ Nono Eco Shop แล้วนะครับผม ก็มาค่อนข้างจะเช้าเลยเพราะว่า อยากให้รีบๆดูนี่ไงขับมาตั้งนานไม่เป็นพอเมื่อกี้ ลองดับเครื่องแล้วก็ลองสตาร์ทแล้วลองเข้าเกียร์ใหม่เนี่ยเห็นไหมยัดไม่เข้าคลัตช์เหยียบแล้วนะเนี่ยยัดไม่เข้า เนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าเนี่ย ดูดิ มัน ออกแรงมันต้องออกแรงเยอะเกินไปเปล่าวะ มันไม่ใช่ไง ดูดิมันแบบมันแบบแปลกๆว่ะ นะ ก็เดี๋ยวรอเหมือนเดิม รอให้ช่างอุโน่เข้ามาดูให้นะครับว่าเกิดจากอะไร สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่จะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมเนี่ยผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ น่าเบื่อเนาะ แล้วเป็นไรอีกแล้วก็ไม่รู้ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเมื่อกี้ดูตอนต้นก็คงเห็นแล้วแหละว่าเกิดปัญหาอะไรก็คือว่า เหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์ ไม่ได้อีกแล้ว แต่พอสักพักนึงเดี๋ยวมันก็คือบางจังหวะมันก็เข้าได้บางจังหวะมันก็เข้าไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วที่ครั้งที่แล้วเนี่ยคือเหมือนว่าคลัตช์มันกระจายใช่ไหม แล้วนะเข้าเกียร์ไม่ได้เลยแต่ครั้งเนี้ยมันเหมือนกับแบบ ไม่รู้มันเป็นอะไรมันเข้าได้บ้างไม่ได้บ้างพอตอนเหยียบคลัตช์เนี่ย ตอนนี้ผมยังดับเครื่องอยู่นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องดูว่ามันยังเป็นอยู่หรือเปล่า เนี่ยไม่เป็น เนี่ยตอนเนี้ยไม่เป็น ถึงอู่แล้วไม่เป็น เมื่อกี้อยู่บ้านเป็น ตั้งนานนะกว่าจะแบบเข้าเกียร์ได้แล้วมันแบบค่อยๆคานมาได้แต่พอเหมือนแบบพอเข้าเกียร์แล้วมันวิ่งมาได้เรื่อยๆใช่ไหมมันก็ใช้งานได้ตามปกติก็ ไม่เข้าใจก็เลยอ่ะไหนๆก็มาแล้วก็ให้เขา ลองดูให้หน่อยแล้วกันว่ามันเกิดจากอะไรนะก็เดี๋ยวรอช่างมาก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามชมกันครับ อาจจะต้องดับเครื่องแล้วเข้าเกียร์รอเลย อืม
คลัตช์มี
หืม
คลัตช์มันมีแต่ไม่รูด
เออใช่แต่มันเหมือนไม่จับเนอะ
แต่ก็พยายามเลียคลัตช์ออกได้ใช่ไหมพี่ เนี่ยเข้าได้
เหมือนกับ ถ้ามันเข้าได้แล้วมันจะเข้าได้เลยแต่ถ้าแบบเหมือนกับมันไม่เข้าไม่ได้จังหวะแรกต้องดับเครื่องแล้วก็เข้าเกียร์รอแล้วก็สตาร์ทใหม่อ่ะ สรุปก็เดี๋ยวคงต้องยก คลัตช์ออกมาดูนะว่าเกิดจากอะไร งงดี <laughs> ดูว่าแผ่นคลัตช์มีอะไรเสียหายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน
สปายไม่ขาดแต่สปริงแตก
เดี๋ยวนะ ดูก่อน
นี่ลองจะดูดิ
ต้องเกิดจากอะไรอย่างเงี้ย
กล้าขี่แหละ เลียคลัตช์
อืม
เพราะส่วนใหญ่คลัตช์ไม่น่ามีอะไร เพราะนี่ก็ไม่ลื่น
อืม
แผ่นก็จับปกติมีแค่ตัวหนอนนั่นน่ะ
อืม
ตัวหนอนมันคือ ลดการกระชากอะ ลดแรงกระชากไม่ให้คลัตช์มันเต้น
อืม นี่มันนุ่ม
มันก็มีสองแบบคลัตช์ก็จะมี แบบเนี้ยกับ แบบไม่มีสปริง
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้เขาดูว่าเป็นอย่าง เพราะสปายก็ไม่รูดนะสปายสวยเลย
อืม
เดี๋ยวเอาไปให้ บอมตีเขาดู
ตกลง
รั่วผมว่ารั่ว เนี่ยมันคราบน้ำมันมันไม่ใช่จระบี แต่น้ำมันมันก็ไม่ยุบนะเว้ย แม่งเริ่มแบบซึมซึมอ่ะ
พ่อ ก็เดี๋ยว เอาคลัตช์นะครับไปให้ที่ร้าน ปอมนตรีดูนะว่าเกิดจากอะไร แล้วก็คงเดี๋ยวสลับมาเปลี่ยน ใส่เลยเพราะว่าน่าจะยังอยู่ในประกันนะครับผม ก็เดี๋ยวรอตอนยกกลับมาอีกทีแล้วกันว่าเป็นยังไงนะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าไอ้กระปุกคลัตช์อันนั้นอันเล็กๆนั่นน่ะ เหมือนมันจะซึมๆด้วยก็เดี๋ยว อาจจะไปเปลี่ยนเลยทีเดียวแล้วกันไหนๆก็ยกออกมาละ มีแต่เรื่องเสียตังค์ ระหว่างรอคลัตช์กลับมาก็ล้างเกียร์ ทำความสะอาดรอกันไปก่อนสะอาดอีกแล้วเกียร์ผม ได้แผ่นมาใหม่เลย สปริงสวยๆใหม่ๆ ทองแดงใหม่ๆเลย <laughs> ดูสิจะเป็นอีกไหม เอาล่ะก็ออกมาจากอู่ Nono Eco Shop แล้วนะครับ แล้วก็ ลองใช้งานดู ตอนนี้ก็ปกติแล้ว ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะครับผมก็คือตัวสปริงในคลัตช์แผ่นคลัตช์มันหักนะ คือ มันเป็น2ครั้งแล้ว ก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเพราะว่าพฤติกรรมการขับของเราที่มันไม่อาจจะไม่ถูกต้องหรือเปล่า มันทำให้แบบ เกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมก็มานั่งนึกเอ๊ะผมก็ไม่ได้เป็นคนที่ขับรถแล้วแบบ ชอบเหมือนกับว่าเอาขาแช่ไว้ตรงคลัตช์หรือขับเลียคลัตช์เท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะเฮ้ยแต่มันเป็นอย่างนี้ทั้งสองครั้งแล้วตั้งแต่ใช้คลัตช์เดิมแล้ว แล้วนี่ก็มาเป็นคลัตช์ทองแดงก็ยังเป็นเหตุการณ์นี้อีกอ่ะเดี๋ยวดูดิว่าอ่ะเปลี่ยนใหม่อีกอันนึงมันจะเป็นอีกไหมวะ ถ้าเป็นอีกก็คงนั่นแหละคงเพราะผมพฤติกรรมการขับขี่ของผมเองมั้งผมก็คงต้อง ลองปรับให้มันเขาเรียกว่าไงดีอ่ะอาจจะเป็นคนที่แบบเวลาขับรถอ่ะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนคลัตช์อะไรเงี้ยอาจจะแบบยก คลัตช์เท้าซ้ายออกมาค่อนข้างจะช้ายอมรับเลยตรงเนี้ย คือเหมือนว่าจะค่อยๆยกออกมาจะเหมือนว่าจะค่อยๆเหมือนขับให้มัน smooth ที่สุดแหละกลายเป็นว่ามันอาจจะทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ขึ้นมาก็เป็นได้นะอันนี้คือแบบคิดเองเลยนะ ก็เลยตอนนี้อ่ะก็ลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยก็รีบแบบยกเท้าขึ้นมาดีกว่าจะได้มีปัญหาเมื่อกี้ก็ลองขับบนทางด่วนดูลองวิ่งดูแล้วก็ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรละ ไออย่างที่ตอนแรกนะครับที่เห็นว่าเอ๊ะทำไมมันยังขับได้อยู่ ก็อย่างเห็นในภาพในระหว่างคลิปแล้วก็คือว่าสปริงมันหักไปตัวหนึ่งใช่ไหมแต่ไอที่เหลือมันห้าตัวประมาณนี้มั้ง5-6 ตัววันนี้มันยังใช้งานได้ตามปกติมันก็เลยทำให้ว่าโอเคมันก็ยังพอใช้งานพอขับได้แต่เห็นไหมพอไปถึงที่อู่ปุ๊บผมดับเครื่องไปสักพักหนึ่งแล้วพอผมเหยียบคลัตช์ใช้งานไม่ได้ละ ก็ ลองดูแล้วกันนะครับผมเองผมก็ไม่ได้อยากจะมาแบบบ่อยๆหรอกแต่ก็โชคดีที่ว่าโอเคน้องโน่เขาก็ เคลมให้แผ่นก็เปลี่ยนให้ใหม่เพราะว่าผมก็เพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนๆจำได้กันอ่ะผมเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อประมาณเดือนพฤษภามั้งนี่ก็สิงหาแล้วใช่ไหม มันก็ยังโอเคอยู่ในประกันก็เคลมได้เลยได้นะครับผมก็โชคดีไปก็ทำให้โอเคไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้สักเท่าไหร่นะก็มีแค่ค่าเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ค่าแรงนิดๆหน่อยๆนะก็ช่วยๆกันไปประมาณนี้นะครับผมก็ลองดูแล้วกัน ก็เดี๋ยว step ต่อไปผมคงต้องเอารถไปตั้งศูนย์นะครับแต่เมื่อกี้ ตอนที่เขาระหว่างยกคลัตช์ออกมาเนี่ยปีกนกผมอ่ะมันไม่ค่อยดีละเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเปลี่ยนเหมือนกันรถมันใช้งานมานานแล้วนะก็ต้องดูแลรักษากันไปนะครับผมยังไงคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณอู่ Nono Eco Shop เหมือนเดิมนะที่ดูแลรถผมให้นะครับผมมีปัญหาอะไรผมก็จะมาที่นี่ตลอดแล้วนะนิดๆหน่อยๆน้องก็ดูแลให้ได้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ